สวัสดีครับ จากร้าน อัปเปอร์คัต รามคำแหง หกแปด นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว Wmark เอ็น จี หนึ่งสามสาม แล้วก็ เอ็น จี สามหนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่งสามสาม เป็นปัตตาเลี่ยนหนึ่ง อ่า สามหนึ่งเจ็ด เป็นกันขอบนะครับผม มีแท่นชาร์จทั้งคู่นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันเลยนะครับผม ตัวนี้ปัตตาเลี่ยนนะครับ มาพร้อมกับรอบ แปดพัน รอบนะครับ แบตอยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม ส่วนตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน รอบนะครับ แบตอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวแกะดูกันเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด เครื่องใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ ที่จะมารีวิวให้ดูนะครับผม นี่เลยตัวเครื่องนะครับ อ๋อ เป็นฟันเฟดด้วยนะครับ เฟดเซาะร่อง หูบางมาก ฟันบางมากนะครับ บางแบบบางมาก เซาะร่องมาด้วยนะครับ ฟันบนเป็นเซรามิกนะครับผม ก้านล็อกก็น่าจะเป็นระดับ นะครับ ก้านล็อกระดับนะครับผม โอ้ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นฟันปกตินะครับ เป็นฟันเฟดเลยนะครับ เฟดแบบบางมาก เครื่อง แปดพัน รอบ โห เสียงนิ่มมากนะครับ ดูฟันอีกทีบางมาก ถ้าดูเทียบกับฟันข้างล่างตรงนี้นะครับ ถือว่าบางบางมาก เฉียบเลยนะ บางทั้งแท่งเลยนะครับตรงนี้ ของที่ให้ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีแท่นชาร์จ ฟันรองประมาณ แปด ชิ้นนะครับผม เป็นเบอร์ น่าจะเป็น หนึ่งถึงแปด เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่แน่ใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ น่าจะเป็น หนึ่งถึงแปด นะครับผม แล้วก็สายชาร์จแปรงปัดนะครับ น้ำมันนะครับผม มีเท่านี้นะครับ ตัวนี้ไปเลย พร้อมแท่นชาร์จนะครับผม ตัวนี้ ส่วนตัวกันขอบนะครับ เดี๋ยวนี้ปัตตาเลี่ยนมานี่ เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นปัตตาเลี่ยนนี่แบต สองพัน กว่ามิลลิแอมป์ขึ้นนะครับ สองพัน มิลลิแอมป์ยังแทบไม่ค่อยมีนะครับ น้อยมาก ไม่มี ที่ไม่พอครับ ตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้ก็มาบางเป็นฟันบางมาอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องถามเรื่องแต่งฟันนะครับ เพราะมันไม่มีที่จะให้แต่งแล้วนะครับ ถ้าร้านไหนที่เขาไปแต่งนะครับ เขาก็แค่ปาดสีดำออกเดียวนะครับ มันบางมากเนี่ย มันบางจน ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับเนี่ย ไม่ต้องถามหาแต่งฟันเซาะร่องอะไรไม่ต้องครับ ดูร่องเนี่ยครับ โอ้โห ดูร่องครับ ไม่ต้องเซาะแล้วนะครับ เต็มที่ก็เก็บข้างออกนะครับ ถ้าอาจจะเอาจริงๆคือเก็บข้างแค่นี้ครับ ให้มันเล็ก แต่ผมว่าไม่ ไม่จำเป็นแล้วนะครับ โอ้ เจ็ดพัน รอบครับ เครื่องก็วิ่งนิ่มอยู่นะครับผม สีเขียวสวยสดนะครับ เนี่ยครับ ดูร่องฟันนะครับ ร่องกว้างมากนะครับ เนี่ย แต่ละร่องนี่กว้างมากแล้วนะครับ ฟันก็บางแบบบางเฉียบเลยนะครับ จะให้ดูยังไง เนี่ยครับ คือฟันบางมาก นะครับ ภายในกล่องนะครับผม ก็จะมีนี่เลย แท่นชาร์จเหมือนกันนะครับผม แท่นชาร์จ พวกแปรงปัดฟันรองหนึ่ง สามเบอร์ ฟันรองสามเบอร์ แล้วก็สายชาร์จ แปรงปัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้ามเลยแล้วกัน นี่ครับผม คู่นี้ ต้องมีนะครับ ตัวนี้ปัตตาเลี่ยนนะครับผม เป็นฟันเฟด ฟันบนเซรามิกนะครับ ชั้นเดียวนะครับผม เฟดบางมาก ไม่ต้องทำอะไรแล้วเหมือนกัน ดูร่องฟันนะครับ เนี่ยครับ ร่อง ไม่ต้องไปเปิดปาก ไม่ต้องไปอะไรแล้วนะครับ เนี่ย เซาะร่องก็มีร่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูร่องครับ ร่องก็ลึกนะครับ ไม่ต้องถามหากันแล้วว่า เออ พี่แต่งฟันไหม เปิดปากไหม เซาะร่องไหม นี่ไม่ต้องแล้วครับ ปัตตาเลี่ยนสมัยนี้มาดีมากนะครับ แทบไม่ต้องทำครับ อย่างตัวกันขอบนี่มักจะเจอครับ แต่งฟันไหมครับ อ่า มันคล้ายๆตัว สองสองเก้าเก้า นะ แต่งฟันไหมครับ ปาดบางไหมครับ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ มันบางจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ ดูดิ ฟันชิดจนแบบ สุดยอดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม คู่นี้ Wmark ครับผม เอ็น จี หนึ่งสามสาม แล้วก็ เอ็น จี สามหนึ่งเจ็ด นะครับผม แปดพัน รอบ แบต สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ เจ็ดพัน รอบ แบต หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม ตัวนี้เลย ต้องมีครับ สีก็ จะออกเป็นแบบ อมฟ้าฟ้าเขียวเขียว แต่จะเน้นเป็นเขียวหน่อยนะครับ จะออกเป็นเขียวเขียว นะครับ ไม่เชิงฟ้า ออกจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ สีออกมิ้นมิ้นเขียวออกมิ้นมิ้น แต่ว่าไม่ได้มิ้นออกเป็นเขียวไปเลยอะครับ เป็นแนว ฟ้าอมเขียว แต่จะไปทางเขียว นะครับ สวยมาก สวยมาก มีแท่นชาร์จให้ด้วย ขอบคุณมากครับ